โหตุสุขิตาโหตุญาตโยข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูบาและอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันประชาชนคนไกลๆขอให้ได้ในกุศลผลความชาญทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ได้รับกุศลผลนี้เถิดสาธุ หนาวเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ก็ขอความสุขความเจริญเจริญสุขเจริญพรนะเจริญในธรรม นะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นวันพระ หรือที่เขาเรียกกันว่าวันธรรมสวนะก็คือวันฟังธรรม นะ ก็โดยปกติแล้วก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเขาเรียกว่าวันขึ้น8 ค่ำเดือนอ้ายเดือนอ้ายก็คือเดือนหนึ่ง เป็นวันดีวันมงคล นะ สำหรับในช่วงเดือนนี้ก็จะมีบุญ เขาเรียกว่าบุญปริวาสกรรม บุญปริวาสกรรม เป็นบุญ เกี่ยวกับการ สารภาพบาป นะ ก็เหมือนกันนะคุณโยมคล้ายๆกันเลย ในแต่ละศาสนาเนี่ยศาสนาหลักๆของเราเนี่ยมีทั้งหมดอยู่ในโลกนี้5 ศาสนา นะ อย่างที่เราชี้แจงไปแล้ว ศาสนาที่มีคนนับถือมากแล้วก็นับถือ มีทั้งหมด5 ศาสนา อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ ศาสนาพุทธก็อยู่ในอันดับที่4มีคนนับถือประมาณ500 ถึง 600 ล้านคน นะ นั่นแหละแล้วก็เหลืออีกศาสนาที่5ก็เป็นศาสนาซิก ก็คือมีผู้นับถือประมาณ500 ถึง 600 คนเหมือนกัน คือในลักษณะนี้ก็คือเป็นลักษณะที่ว่า นะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และก็ศรัทธาในเรื่อง การปฏิบัตินะ แล้วก็เรื่องของประเพณีท้องถิ่น จะคล้ายคลึงกันลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นพิธีกรรม ก็เหมือนกับ บุญเดือน หนึ่งเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าบุญปริวาสกรรมเป็นการสารภาพบาป นะ ซึ่งโดยส่วนมากแล้วเนี่ยอย่างที่เราพูดถึงเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ย นะ จะมีการจัดกิจกรรม แต่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีคนไปเป็นลูกกรรมหรอกนะ แล้วก็ไม่มีคนไปเป็นลูกกรรมหรอกส่วนใหญ่จะเป็นพระอาจารย์ไปสอน ในเรื่องแสดงธรรมเทศนาแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรม ว่าง่ายๆบุญปริวาสกรรมก็เหมือนกับการ เป็นการไปปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมให้รู้ถึง หลักของนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้า กามฉันทะคือความ อยากในเรื่องของ <coughs> ความต้องการ <coughs> ของคนเรานี่แหละ กิเลสทั้งหลายแหละนะแล้วก็จะเป็น ลักษณะของ ความ อยากได้ ความพึงพอใจ แล้วก็จะเป็นพวกลักษณะ ของ <coughs> การมโน นึกอยากได้ ในสิ่งต่างๆให้เรารู้ให้เราสละทิ้งไป มันจะเป็นเสียอย่างนั้นมากกว่านะ นั่นแหละ เพราะบางทีเราไปปฏิบัติธรรมบางทีก็ ตัวใดดีเนาะหลวงพ่อตัวใดดีเนาะพระอาจารย์ <laughs> จะมีการไปขอหวยขอเลข ไม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปฏิบัติแล้วเราได้อะไร ไม่ค่อยมี ลักษณะนั้น ใช่ไหม นั่นแหละ ส่วนใหญ่ที่ท่านไปปฏิบัติธรรมก็จะมีอายุเยอะมาก อย่างต่ำก็50ขึ้น นะโดยส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่50ขึ้นก็ ส่วนใหญ่ก็ตามวาระก็คือต้องเฝ้าบ้าน นั่นแหละ ลูกหลานเขาก็ไปทำงาน ที่กรุงเทพกรุงไทย อย่างที่เราเรียกกัน ก็คือกรุงเทพมหานครบางทีก็ไปปริมณฑลบ้างหรือก็จะไปต่างจังหวัดตั้งถิ่นฐาน รกรากอยู่ที่ ตามภาค